เอาไม่มีก่อน ยิงที่อะไรของ
ก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำนะครับ กับร้าน Golden เติมเกม บริการเติมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมอีกตั้งมากมาย สามารถเติม ยู ซี เกม PUBG Mobile ราคาถูกไวปลอดภัย สามารถเติมได้ที่เว็บและ Line Golden เติมเกม มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกไวปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Golden เติมเกมเท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะ
ว้าว อันยูขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวัยรุ่นโอ้โหมีตี้นะครับไม่ต้องรีบนะครับชิวๆนะครับเล่นมากับน้องเต่งเหมือนเดิมนะครับผม
โอ้ยแล้วทำไม
แม่ความคม ระดับ เอช ดี มันแอบอยู่ตรงไหนวะ <laughs> ห้องไหนสักห้องซ้ายขวา เฮ้ย เอาเป็นไงล่ะ คือได้ลูกซองต้นเกมอ่ะ คือมันชิลนะครับ
อ๋อ
คือแบบซันฮอกเนี่ย โดดลงมาผมได้ลูกซองก็คือชิลนะครับ เอาน้องกูตายตัวไหนนี่ ลุยกันเลย
ตอก
มีเสียงครับ มาละ มันเดินขึ้นบันไดอ่ะ อยู่ข้างบนเหรอ เออ เอาดิ เรียบร้อย เล่นง่ายๆครับ เล่นชิวๆนะครับ แต่ว่าเพื่อนน็อกแล้วครับ เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อนครับ อยู่ตรงไหน อ๋อครับ อยู่บ้านตรงข้ามครับ
เอาไม่มีก่อน ยิงที่อะไรของกูเยอะแยะเนี่ย
อุ้ยเอาดิดูความคมดูความคม
ยิงจนกระสุนหมด
เป็นไง
เอาเขาตีกันเหรอ
จัดว่าเด็ดปะ มันไปยิงในโกดังละ
คิดมาตลอดว่าตีเดียวกัน
ง้างเน็ตอะ ปาคิวมานะตัวเนี้ย มันยิงกันอยู่ หน้าผม หน้าผม
ตัวนี้ไม่มีเกาะเอ๊ะ
โดน เม็ดนึง แตก แตก สวยพี่สวย
มองเขา มาจากไหนวะ
เข่าพาราไดซ์มีนะ
อะไรเหรอ เห็นละ
เฮ้ย
ฝั่งนู้น
น็อกหนึ่ง บ้านไม่มี หรือเปล่า
นั่นฝั่งนู้นอะ
มันยิงกับที่อื่นอยู่อะ
เอาเบ็ดลงล่างอ่ะ
ง้างเน็ตอะ ยังไม่เห็น อ๋อเห็นแล้วหน้าหนึ่ง ตัวหนึ่ง น็อก น็อกสอง ข้างล่าง น็อกสาม
น็อกสาม
ไกลๆวิ่งอยู่
มันมีบนเขาอ่ะ
อุ้ยขาดเม็ดนึง เม็ดเดียวเพื่อนหิน
อืมตัวนั้นไม่ตัวท้ายอ่ะ
มาร์กไม่ได้ว่ะ เห็นมาร์กปะ ตรงนั้นเลย หินอะ
มีตัวหนึ่ง
มาดิ เป็นไง ความโหดความตึง
โอ้หลังหลังมา
โคตรเวอร์อะ แล้วผมขออนุญาตชาร์จครับลูกพี่ อยู่ในบ้าน ซ้าย หลังบ้านแล้ว อยู่หลังบ้าน สองตัว มีข้างนอกตัวหนึ่ง เอาตัวนี้ก่อน เอา เออ น็อกหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนมัน เพื่อนมัน มือมันเหรอยิงไม่โดนอะ สวย เต่ง โอ้โห
โอ้ย
เดินติด จะรั่ว ไหวเพื่อน เล่นเลย เล่นก่อน ระเบิดนะ เล่นก่อน เล่นก่อน เต่ง <laughs> เอื้อ
โอ้โห
เอาใหม่ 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 ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอ้ย กดมาตาสองก็เป็นซันฮอกเหมือนเดิม อันนี้มันคือแผนนะครับการโดดชาร์จเนี่ยคือแผน
ยูทูบก็เป็นไงงั้นหนู เราจะได้ดูสถานการณ์ไง
เห็นไหมมันเป็นแผนนะครับคือเราให้คนอื่นเนี่ยเขาลงถึงพื้นก่อนนะ
เราจะได้ดูสถานการณ์ไง
แล้วเราก็ค่อยลงตรงนี้ใช่ไหมเต่ง
โอ้ยเฮียเบ็ด
มันคือแผนนะครับ เออมันคือแผนดู
ไม่มีคนเฮียอะไรหรอก
เราลงก่อนเต่ง ไอ้เต่ง
ไม่มีคนอะไรแล้ว
โอ้โห ไม่รอดว่ะ ฝากด้วยเพื่อน ฝากด้วย มันไม่มาซ้ำ มันจะมาซ้ำ มันกำลัง ยัง มันยัง มันยัง ผมคาน ยังไม่เห็น
เห็นอยู่
ยัง ยัง เต็ง อย่า เต็ง เต็งไม่เอาตรงนี้เต็ง เต็งข้างในดีกว่า
เข้าบ้าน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 
ข้างใน ข้างใน เออ มุมมุมนี้เพื่อน เออ สวยสวย ยิงกันอยู่ ยิงกันอยู่ เราชิว เราชิว ยาไม่มี สวย โอเค มียาน้ำ ยาเข็ม
กูไม่ได้ดัก
ข้างล่างเต็มเลยว่ะ ข้างล่างนี่น่าจะสามตัวนะครับ
น้องเห็นไหมน้อง
แล้วคือผมเผลอกระโดดลงมา สวย ข้างในตัวหนึ่งครับ เห็นละ
โอเคน้องเห็น
เรายิงได้สักตัวไหม เดี๋ยวเปิดน็อกให้นะแป๊บนึง ได้ละ น็อกหนึ่ง อุ้ย เอ้า ได้ปะอีกสองตัว สวยน้อง สวยสวยเด้ง
เอาหมดโอเค
โอเค
ไอ้เหี้ยกูตกใจกูยิง
ทีมเราก็เอาเรื่องนะเนี่ย
เชี่ยอะไรวะไอ้เหี้ยจะเอ๋
อันนี้ถือว่าได้นะ เล่นอย่างนี้ถือว่าผ่าน ผ่านตากรรมการ
อ้าวเบสเดินซ้ายมึงนี่คือเดินข้างในเหรอ
ขอยาหน่อยครับ ผมไม่มียาแล้วครับพี่
กูเดินข้างนอก
มันยังเหลือตี้อยู่นะมันยังนั่นไง
ไปเถอะไปเถอะหนึ่ง
เดินหลบอยู่หลังบ้าน ยาว ไปดูตรงนี้ให้ ยังอยู่ตรงนั้นอยู่ อืม
น้องน้องทำอะไรน้องน้องไม่ยิงเหรอ
ชั้นสองหนึ่งชั้นล่างตัวหนึ่ง ผมไม่สวยนะครับผมเปลี่ยนที่เล่นเลยว่ะ โดนปะโอ้โหปาระเบิดแบบกากมาก ชาร์จแล้วนะ มองให้หน่อยได้ปะ ครบให้พอเดี๋ยวเล่นเอง
เป็ดมันอยู่หอหอมึงหมดเลยปะ
อยู่คือผมไม่มั่นใจว่าอยู่ชั้นแรกหรือชั้นสองครับเพราะว่าชั้นสองตัวหนึ่งชั้นแรกตัวหนึ่ง
เป็ดเป็ด ห้องหลังห้องหลังเปิดห้องหลังเปิด
อาจจะอยู่ชั้นล่างหมดแล้ว สวย
ตาย
น็อกหนึ่ง มาอีกตัวครับ
เนาะอีกตัวหนึ่งตายตาย
โอเคหมด
Awesome.
สวยงามตามท้องเรื่อง
ได้กระเป๋าสามปี ไอเฮลนี่มันเก็บไอตี้ทิ้งหมดแล้วนี่ โดนแจมเฮลเลย
เขาตรงข้ามมี
โอ้ยคิดว่าเราไม่มีรถจริงดิ
มีรถ และมีคนนอนอยู่
ได้เก็บของเนาะ
อุ้ยโอ้โหสี่นัดไม่น็อก
กูไม่รีบเก็บของให้
เกาะสามป่ะตัวนั้นอะ
โอ้มันอยู่บนนู้นกันเลยเหรอ
วงมา
I got supplies.
วงจะมาแล้วเอ้ยนี่ไงเจอแล้ว
ตายเหรอ
สวยน็อกละตัวหนึ่ง ซ้ำไม่ได้อยู่ หลังหินไกลเข้าวง
Watch out.
ฮะอย่าเล่นเลยมันนอกวงว่ะ
Watch out.
ผมว่าเราควรจะเช็คดีๆนะครับการเดิน เฮ้ยเขาพาราไดซ์ สวยเด้ง น็อกตัวหนึ่งนะ
อะไรไม่ได้มี
เฮ้ย
เฮ้ยเบ็ดหน้ามึงเหรอ
ระเบิดใครอะ มีคนปาระเบิด ตัวใกล้นะมีตัวโอ๊ยเห็นละ
ปาระเบิดไม่ใช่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 กู
โยนมาจากตรงกลางแถว เอ็น อี อ่ะน่าอยู่นี่สวย ข้างบนมันโคบอยู่อ่ะ ข้างบนมันโคบ ต้องสโมกเล่น สโมกให้หน่อยได้ปะ เฮ้ย
หน้าเลยหน้าเลย
โอ้น้องโดนยิงโอ้เพื่อนโดนยิง เดี๋ยวเล่นให้เดี๋ยวเล่นให้เต่ง ต้องเล่นกับสโมกนะครับ เป็นงู
เฮียคำเฮียคำเฮีย
ได้ยินเสียงแล้ว
ครับ
โอเคน็อกน็อกน็อก
สวยสวยสวย เบสเบสเล่นก่อนเบสเล่นก่อนที่เหลือเราชุบกัน
เดี๋ยวบนเขา มันลงไปตัวหนึ่งนะมันลงขวาไปตัวหนึ่งชุบได้ชุบได้
ได้ก่อนนะ
reset ได้ ซ้ำแล้วมันตายสองแล้วมันเหลือสอง มีคนเหลือสามคนครับ
ได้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 หมดแล้วไปขึ้นมาก่อน
เดินซ้ายมุมสวยอยู่ เดินซ้ายเอานะ เนี่ยเลาะขอบวงไปเรื่อย เดี๋ยวเช็คให้ ไม่มีไม่มี จริงไหลได้เลยนะเนี่ย เดินตรงกลางนี่ไหลได้เลยต้นไม้บังเอ้ย
น้อง
โอเค ตายเลยตัวนั้นเศษ น่าตัวตอนขับรถตัวแรก
อะไร ข้างบน
บนเขาบนเขา เดี๋ยววิ่งชิดให้นะ ยิงครบแล้ว
มุมกูเหี้ยมากเลย
เราคนเยอะกว่านะครับ เราได้เปรียบกว่า
น้อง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 ใจเย็นน้องน้องมีที่หลบไหมน้อง
ระวังนะน้อง อุ้ย เอาน้องชาย
โอ้น้องสวยว่ะน้องโดนยิง
น้องชายนอกวงแล้วว่ะ ต้องตั้งใจละ
มันเหลือสองตัว เราไม่ถึงมันเหรอ
คนมันอยู่ด้านบนนะครับ ผมว่าเราอ้อมซ้ายดีกว่านะ เอา
ไอ้เหี้ยมันอยู่ตรงไหนวะ
เอาเฮ้ย ยังไงอะ น็อกก็หมดเลย
โอ้โห ดูรัง
ดูซ้ายมา เรียบร้อย อ๋อ นอนหลังต้นไม้
ตัวท้ายอยู่ตรงฝั่ง
ขาดตัวหนึ่งอะ
หลัง
ตัวท้ายแล้ว
ไม่รู้มัน ไม่ไม่น้อง แป๊บนึงน้องอดทนอดทนน้อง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 ไอ้เหี้ย
หาไม่เจอนะรีเซ็ตกันได้ไม่ต้องรีบ ไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนครับ ตัวท้าย
มามามา
ถึงจะบอกว่าล่าสุดอยู่ตรงนี้เต่งแต่มันไม่อยู่แล้ว
แถบเข้ามาแถบเข้ามา
ไม่คิด คิดว่าจะอยู่ในบ้านไหมโกดังสองที่ มันไม่น่าไปถูหลังหินหรอกคิดว่า เดินด้วยกันนะ มามามาเอาโกดังเลยดีกว่า เปิดโกดังดิ
มามา
ทำการรื้อถอน ตัวเดียวตัวเดียว จังหวะนี้ไก่ต้องเป็นของผมครับทุกคน ตาแล้วไม่รอดมาตานี้แล้วกันน้อง
อืมอยู่นี่ด้วย
มาดิ จบ แค่นั้นแหละ ไก่ เล่นมาร้อยตาเพิ่งกินไก่กับไอเต็ง
น้องแพ้เลย
โอ้ สุดยอดเพื่อน